อยองลง อ๋อถ่ายได้เหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์บิมอีกแล้วนะคะ วันนี้บิมพามาชมรถแสนกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ พิเศษก็คือได้รุ่น TOP ได้ปี 2013 นะคะ เป็น Chev Sonic คันนี้นั่นเองค่ะ รุ่น LTZ Auto ปี 2013 นะคะ ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่จะรู้ดีเลยว่า มันขับนุ่มมากๆ เล็กกระทัดรัดโฉบเฉี่ยว แบบสไตล์วัยรุ่นจ๋าเลยก็ว่าได้ค่ะ แบบแนวแซดๆนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวบิมพาไปดูรอบคันกันดีกว่าว่า ความสวยของรุ่นนี้มันมีดีอย่างไร และตกข้างในมันตกแต่งได้สวยมากๆค่ะ ไปค่ะ อันนี้แต่งคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ มือจับของรุ่นนี้มันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นมันมีโครเมียมมาผสมด้วยนะคะ ลูกค้า สีดำออกมุกๆนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์ด้านหลังค่ะ ไฟ โลโก้ Sonic LTZ สัญลักษณ์รุ่น TOP เลยนะ LTZ นี่บอกเลยอ่ะไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ โซนด้านในค่ะ รุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้ายังสะอาดค่ะดู เบาะผ้า ยังสะอาดเลยข้างหลังก็สะอาดเหมือนกันค่ะ และเบาะนั่งของเขา รุ่นนี้มันมีทำมา ปกติรุ่นอื่นจะไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยเห็นส่วนมากจะเป็นรถตู้มากกว่าอ่ะตัวเนี้ย นั่งสบาย เจอแม่พุตานก็ว่าแล้ว เจอ พี่ อ่ะ คอนโซลกลางค่ะ คอนโซลกลางจะเป็นโทนส้มอิฐตัดดำนะคะ คอนโซลยังสวยแล้วก็ที่เก็บของได้เยอะ เก็บได้เยอะจริง ๆ ค่ะ ลูกค้าค่ะ แบบเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกอะไม่เยอะ แล้วก็แผ่นซีดียังใส่ได้สำหรับรุ่นนี้นะคะ ซีดีวิทยุได้หมดเลย และ หน้าจอของตัวเนี้ยเขาเรียกเรือนไมล์เนาะเรือนไมล์ตัวนี้มันจะออกแนวซิ่งๆหน่อยนี่ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มีพวงมาลัยฟังก์ชันด้วยนะคะก้านขวา สำหรับใครนะคะที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเซบิมาได้ค่ะ 0913782344 ค่ะ หรือทักเพจ DS ยนต์สกลนครนะคะ รถคันนี้ ถูกๆค่ะ แสนนิดๆเท่านั้น ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ แสนนิดๆได้รุ่น TOP ค่ะ รถยังสวย แนะนำให้ลูกค้านะคะมาชม ทดลองขับที่ดีเอยนต์สกลนครนะคะ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นซื้อสดก็ลดได้อีก ขอให้ถูกใจคุยกันรู้เรื่องคุยง่ายค่ะ จบไว จบทุกเคสนั่นแหละอะติดต่อมาได้ค่ะ ตามที่บิ่มแจ้งไปนะคะดีเอยนต์สกลนครค่ะ รถดีรถสวยไม่มียอมค่ะ